สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา กำจัดหญ้าครับ นี่ครับ ปลูกมะนาวไว้แล้ว แต่วัชพืชขึ้นค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับ แต่มันขึ้นเฉพาะโคนมะนาวครับ เพราะว่าผมสูบน้ำเฉพาะโคนครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ว่าจะเอาโรตารี่มาปั่นดินครับ นี่ครับหุ้มมิดมะนาวแล้วครับ มะนาวเพิ่งจะเริ่มแตกครับ นี่ครับ ก็จะ ใช้รถไถเล็กมาปั่นครับ แต่อาจจะปั่นไม่หมดครับ เพราะว่ามันในโคนใกล้โคนมะนาวมันปั่นไม่ได้ครับ ก็เอาเอาเท่าที่ปั่นได้ครับ ตอนนี้ครับ เจ้า เค อาร์ ที ครับ กับโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ ร้อยครับ จะปั่นกำจัดหญ้าครับ รู้สึกว่าจะใช้ เกียร์สามมั้งครับนี่ เกียร์สองครับ เกียร์สอง เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าเกียร์อะไร เกียร์สองครับ นี่ครับ ก็เอาปั่นเท่าที่เท่าที่ปั่นได้ครับ มะนาวมันยังเพิ่งจะเริ่มแตกครับ รากมันยังออกมาไม่เยอะ ก็ นี่ครับ ปั่นเฉพาะข้างด้านข้างโคนมะนาวที่มีวัชพืชครับ ตรงกลางอาจจะยังไม่ปั่นครับ เพราะมันไม่ได้โดนน้ำเลยหญ้ายังไม่ขึ้นครับ ข้อดีของรถเล็กคือสามารถทำงานในที่แคบใน ในร่องมะนาวได้ครับ แต่พองานบุกเบิกเยอะๆ ถ่ายเยอะๆ อาจจะสู้รถใหญ่ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้ครับ เพราะรถใหญ่จะ ถ่ายได้ลึกกว่าและเร็วกว่าครับ วิ่งเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะไปโดนสายน้ำครับ โอ้ยฝี สายสองเผา เมื่อกี้ใช้เผาเดียวครับ เมื่อกี้ใช้เผาเดียวครับ ไม่ไปเลยครับ เจ้า เค อาร์ ที KRT สี่คูณสี่ครับ แต่โรตารี่นี่หนึ่งเมตร โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย อันนี้ผมได้แปลงจุดยึดใหม่ครับ ทำให้มันอยู่กึ่งกลางตัวรถครับ ของเดิมจะเยื้องไป ทางด้านขวาครับ ส่วนด้านซ้ายจะไม่ถึงล้อ ไม่ถึงล้อ ไม่ถึงล้อซ้ายครับ เพราะเขาออกแบบมาเพื่อให้ ปั่นในนาครับ สำหรับปั่นในนา เอาไว้เก็บข้างคันนาครับ แต่ผมเอามา ใช้ในปั่นที่แห้งก็อาจจะใช้งานผิดประเภทสักหน่อยครับ แต่ก็ ใช้ได้ครับ ก็ นี่ครับที่ปั่นมาแล้วครับ ที่ปั่นมาแล้วก็ ประมาณนี้ครับ จะเห็นได้ว่าหญ้าหายไป หญ้าหายไปครับ ก็ แต่มันก็เหลือบ้างครับหญ้า แต่ทำให้มันน้อยลงครับ สาเหตุที่มันขึ้นเป็นเฉพาะโคนมะนาวแบบนี้เป็นเพราะว่ามันผมใช้หัวสปริงเกอร์แบบหยอดโคนครับ ไม่ได้สูบโดนข้างนอกครับ หญ้าหญ้ารกเยอะหญ้ารกมากเลยครับ มะนาวเพิ่งจะเริ่มแตกแต่หญ้าขึ้นยาวแล้วครับ แทบไม่เห็นต้นมะนาวเลยครับ นี่ครับมะนาวเพิ่งจะเริ่มแตกครับ รู้สึกว่าออกดอกด้วยครับ ต้องเด็ดทิ้งครับ นี่ครับ จะเห็นจะเห็นได้ว่า มะนาวเพิ่งจะเริ่มแตกยอดครับ ปั่นช้าๆครับ ปั่นช้าๆ เกียร์สองครับ มะนาวเพิ่งจะเริ่มแตกครับ เพิ่งจะเริ่มแตกยอดครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่ากิ่งที่ผมกิ่งมะนาวที่ผมมาเอามาปลูกมันรากมันไม่ค่อยดีกิ่งมันไม่ค่อยสวยด้วยครับ เลยทำให้ อาจจะโตช้าสักหน่อย นี่ครับเพิ่งจะเริ่มแตกยอดครับ ครับก็ถ้าไงคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ